สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตรบกวนครับ
ได้เลยเจ้า
อ๋อสายยางออก
มากเนาะ ครับ
โอ้ย โอ้ยวนแล้วเหรอ เข้าท่าเดี๋ยวเข้าท่า โอเคเดี๋ยวตามสบายเจ้าเดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อนค่ะ เช้าเนี่ยเห็น ชิมดอยเชียงดาวชัดเลย
เดือนเนาะเดือนเต็มเนาะแดดไฟเนาะ โอ้โหเนี่ย สัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันอยู่พอขึ้นอ่ะ
จะขึ้นนี่เลยล่ะ
มันจะใสไปหมดเนาะ
โอ้เมื่อคื
แล้วถ้า
นนี่ฟ้าเปิดนี่คือดาวแบบโอ้โหเต็มเลยค่ะ
แล้วเช้าเช้าสักตี 5เนาะอันนี้เราอยู่บนเมฆนะ ตอนนี้มีอยู่ก่อน
ช่วงนี้มันแห้งแล้วบอกว่ามีแล้วจ้ะ
แค่เวลาบอกค่อยมีแล้วเนี่ย
ไอน้ำไม่ค่อยมีขึ้นเลยเนาะพี่เนาะ
ไอ้น้ำอะครับ
ใช่ค่ะความชื้น ความชื้นจะน้อย ก็เลยแบบว่า
อันนู้นยังมีเผาอยู่เนาะ
ต้องมีคนรู้จักพามาหรือไม่ก็ผมต้องไปรับ ไม่งั้นหลงครับ ไปโรงวัวไหนก็ไม่รู้มันมี
แต่ดีนะครับพี่เรามีถนนสองเลน
อ่า <laughs> ใช่
ก็คิดว่า
ผมมีอีกหลายป่าเลยนะครับ
อ๋ออย่าเลยครับพี่ พอชอบล้อเล่นอย่างเงี้ยครับพี่ จริงต้องบอกแกบอกว่าพี่ต้องเราต้องรักษามาตรผอโรงพยาบาลไว้หน่อย
คือมีครั้งหนึ่งที่ผมก็ไปเรียนเขียนหนังสือแล้วก็เจอ
ดีครับการเพลงดีฮะ
ก็ยอมรับกันได้มา
ครับ
ก็ต
พี่เขามีเยอะกว่าผม
อ๋อ
อนที่ผมอยู่วัดจันทร์ตอน ทำพื้นที่รับเสด็จ
ครับ
ก็ได้หนุ่มไปช่วย ทีนี้ครั้งนี้ก็ เรากำลังจะขึ้นไปที่วัดจันทร์ไปทอดพระป่า
ครับ
หนุ่มเขาก็ หนุ่มสาวเขา
ภรรยาภรรยา
อ๋อน้องภรรยา
สวัสดีครับ
น้องสาว
ภรรยาครับ
ลับหลังได้แต่ตอนหน้าพูดไม่ได้ไงพี่
มี channel YouTube อะไรต่างหากป่ะฮะเห็นตั้งใจถ่ายใช่ไหมฮะอ๋อเป็นยูทูบเบอร์
มีค่ะ ของเขาคนเดียว หนูก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยอะ
เขาเป็นคนอยากให้ทำครับ
อันนี้ก็เดินไปเรื่อยเปื่อยนะ อันนี้ก็ตามไปเรื่อยเปื่อย
เขาอยากให้ทำเขาก็ ทำ
ทีนี้ก็
ครับ
เป็นคนจิตอาสา ชอบทำนั้นผมก็นิมนต์เขาไปช่วยดูที่โรงพยาบาล
ก็เลยเชิญขึ้นมาว่า
ชื่อการดาค่ะ
เรื่องมาช่วย
กันดา
ทีนี้
น้องกันดาเหรอเนี่ย
พี่ผม
อู้เขาอ้วนหรือเขาท้องคะเนี่ย
นึกว่านางท้องในที่ไหนนางอ้วน
รับตรงว่า ทางพิเศษช่วย
เดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่มาให้กิน
ทีนี้เดือนนี้
โอ้
ที่จะเป็น
พี่ปลูกเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อุ้ยถ้ามันอินทรีย์นะโอ้โหแบบ ใช่
อุ้ย
เธอละถูกเป็นอินทรีย์
เอาอันนั้นแรกได้ไหม
ค่อยๆเดินนะคะกลัวลื่น
อุ้ยหนูนาใช่เหรอ
ลงได้ไหมคะ
หนูนาให้ชีวิตเราเหรอ
ลงได้ไหมคะถ้าไม่งั้นอ้อมไปทางนู้นก็ได้นะคะ
ลงได้ค่ะ นี่เป็นขั้นบันไดนะมด
ใช่จะเป็นขั้นบันไดแต่ระวังนิดนึงนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมนกมันก็จะมาจิกกิน
รอเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ คือเอาไว้คืนนึงก็สุกแล้วค่ะ
อืม
คือแบบเนี้ย เหมาะสำหรับแบบเดินทางไปไกลค่ะ
หนูนา
อ๋อ
ใช่ <laughs> แต่แบบเนี่ยแบบเนี้ยพร้อมทาน
ใช่เนี่ยดู
ใช่แล้วมันจะอร่อยมาก
ดูดูดู คือ
เห็นไหม โรสแมรี่ กลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือโรสเบอรี่นะคะ
ครับเป็น
เป็นเหมืองอะไรครับพี่
ดีบุก
ดีบุกกับทังสเตน
ซีไลท์ ทางสเปน
ครับทังสเตน
มีนานแล้วเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ผมเด็กแล้วเนี่ย โอ้เป็น50-60 ปีแล้วเหมือนเนี่ย
ตั้งแต่เด็ก50-60 ปี
แล้วตอนนี้ยังไม่ปกติ
50 50 50 50
ตกลงผมจะเชื่อใครได้ไหมแถวนี้ฮะผมจะเชื่อใครได้บ้างไหมแถวนี้
แต่เหมืองก็50 ปีขึ้นนะเพราะว่าลุงสุรัตน์นี่แกน่าจะมาตั้งแต่ยุคแรกเลยมั้ง
ก็ผมตอนผมเด็กนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ผม
ใช่ไหม
ผมจะเชื่อใครได้บ้างไหม
57
เห็นไหมครับ
มัน 50 ปี
เชื่อช่วย
ผมจะเชื่อใครได้บ้างไหม
อย่าเรื่องไปเชื่อใคร
เนี่ยวิวก็ดีนะอาจารย์ครับวิวก็ดีนะ
เชื่อช่วย
ครับ
เวลาเขาขึ้นเขาดูวิวเขาไปชมก็คืออยู่ข้างบนแล้วสวยตลอด
นี่คือทรายเขาขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเหรอครับพี่
แต่ก่อนนี้มันใส่ลงมาครับมันลงมา
ใช่ครับ ก็คือเขาใช้น้ำฉีดดินเพื่อที่จะสกัดเอาแร่ใช่ไหม
อ๋องั้นแสดงว่าทรายนี่ก็มาใหม่อยู่เรื่อยๆอ๋อมันก็เลย
ใช่มันก็จะเกิดขึ้นทุกวัน
มันก็เลยมีสาร
ใช่
น่าจะนะนี่น่าจะเฉยๆนะครับนะผมว่า
ที่ความจำเป็น
ก็แต่นักวิชาการเขาบอกว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วพวกเราไปซื้อไอ้ดินเผาแกลบเผาอ่ะเขาก็
ผม
ครับ
ต้องการแปลงให้มันเป็นซิลิคอนนี่แหละ แล้วเอามาใส่เป็นดินปลูกจริงๆแล้วมันก็หลักการเดียวกันนั่นคือถ้ามันอยู่ในทรายอยู่แล้วเราก็แค่เอามา
เอามาใช้เลย
ใช้ผสมกับดินในการปลูก ข้อดีของเขาคือเขาจะดินเขาจะเขาเรียกซุยร่วนเนาะ
ครับ
รากมันจะเดินได้ง่ายด้วยถ้านอกจากธาตุอาหารนะครับก็ความหนาแน่นของดินเขาจะน้อยมันเขารากเขาจะเดินเจริญได้ดี
มีสิทธิ์แล้วนะเนี่ย
พืชก็จะโต
ไม่มีใครคิดนะผมว่านะ เขาจะไปคิดถึงปุ๋ยถึงยาถึงอะไรต่างๆเยอะแยะ
เดี๋ยวเหมืองแร่เขาไม่แจกแล้วทีนี้เขาขายแล้ว
มาขาย
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับฝนจะตกละ
หน้าฝนหมอกหน้าฝน
สวยนะสวยมากเลย
อ๋อ
นี่สวยมากครับเนี่ย
ครับ
อืม
อันนี้ที่ไหนครับ
ก็มีหมอก เนี่ยผมนั่งถ่ายตรงนี้
ที่ไหนนี่
มันมีไอ้เนี่ยมันมี
โอ้สวยสวย
คนหน้าบ้านมันอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้นะไอ้อสมเนี่ยผู้
ที่นาสวยมากเลย
สวยมากโอ้พี่แสงสวย
อื่นเนี่ยนะ มันถ่ายทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าเนี่ยมัน
มันแสงเป็นลำเลย
อื
ก็ส่งมานะ
ม
โอ้โหบางภาพนี่
ทำไมนะถ่ายไม่ได้แบบนี้เลยฮะ
ผมหาโทรศัพท์ผมไม่เจอสงสัยรัดเอาไปคือผมมีถ่ายรูปเพราะเราพอเราอยู่ตรงนี้ทุกวันอ่ะเราได้เปรียบ
ครับครับ
ใช่ใช่
ตรงที่ว่าตื่นนอนมาแล้วเราจะเห็นวิวที่มันแบบประหลาดประหลาดในทุกๆวัน
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับถ้าคนนานๆมาทีก็อาจจะต้องแจ็คพอตจริงๆถึงจะเจอแบบวิวแบบปังๆแต่ของผมเนี่ยคือผมสามารถที่จะรอดูได้ว่าวันไหน
สวยครับ นั่งก็ได้หลายหลายรูปเหมือนกันครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็แจ็คพอตของเราแล้ว
ฮะสวยอยู่
ครับนั่งไปก็ถ่ายไปเรื่อย
ใช่สำหรับเราอะ
เยี่ยมเลยครับ
เธออันเนี้ยแจ็คพอตไปแล้ว
เนี่ยผมจะพิสูจน์ได้เห็นว่าเนี่ยถ้าเราไม่ปลูกเยอะนะเราปลูกแบบไม่ต้องใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงมันก็สวยได้
ครับครับ
ดอกไม้ก็สวยนะครับดอกไม้ก็สวยดีครับ
แล้วเรา
อร่อยด้วย
ใช่
อร่อยด้วยนะ
ครับ เรากินได้อย่างสบายใจเพราะว่าผมคนที่มาหาผมก็คือเพื่อนผมคนรู้จักผมดีไม่ดีก็ลูกหลานอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งแต่ไหนแต่ไรละปลูกสตรอเบอรี่แบบไม่ใช้สารเคมี
ใช่
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเพราะว่า เพื่อนๆผมก็เขาก็จะติดใจก็
ครับ
จะมาอย่างที่สมยศว่าคือเข้ามาเนี่ยต้องหนึ่งคือกินได้อย่างสบายใจ เพราะว่าชื่อเสียงสตรอเบอรี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องสารเคมี
ใช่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 
ยิ่งถ้าเราปลูกเยอะๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะไปเดินดูหนอนทีละต้นน่ะ แต่อันนี้รัฐเขาก็เดินดูของเขาเองเนี่ยครับ <laughs> คือมันก็เลยทำเยอะไม่ได้
ครับ
แต่เราทำพอแบบเอ้ยเก็บมาทานได้อะไรแบบนี้
หนูนาอยากได้ที่แถวนี้ไหม
ค่ะ
พี่นามาอยู่นี่ดิผมได้มามั่ง
เดี๋ยวจะมีคนหาที่ให้
อ๋อ
อ่า
นั่นแหละครับเรียกม่อนดอก
ม่อนดอก
เนี่ยใหญ่ๆที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละครับสองยอดเนี่ยครับ
สองยอดครับ
พระอาทิตย์หน้าหนาวก็จะขึ้นตรงกลางภูเขาเลย
ใกล้ใกล้
แต่
อ๋อ
ใกล้ๆนี่กี่ชั่วโมงครับ
ก็ลงไป แค่10 นาทีเองนะครับแม่โตนี่มันแค่เท่าไหร่
หมายถึงว่าขึ้นไปบนยอดนู้นนะครับพี่
อ๋อถ้าเดินนั่นก็ต้อง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นรู้จักใครไม่รู้เขาบอกข้างบนชื่อม่อนดอกว่ามันมีดอกเยอะเหรอครับ บอกเฮ็ดผมยังไม่เคยขึ้นยังไม่เคยขึ้นอ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆมาอย่างไรคือมันดอกในของเขานี่แต่ก่อนเนี่ยมอดอกคีมอดอกคี เป็นคำภาษา
อืม อ๋อ
กะเหรี่ยงผมไม่แน่ใจว่า
แปลว่าอะไรครับ
มันแปลว่าอะไร
มาจากอะไร
ต้นน้ำ
หมอดอกหมอดอกทีเนี่ยนะเขาเลยเป็นม่อนดอกม่อนดอก
แต่มันน่าจะมีมาสักอย่างแต่ไม่ได้ศึกษา
อืม
พี่เพชรเคยขึ้นไหมครับ
อะไรครับ
เคยขึ้นไปไหมครับ
ขึ้นครับขึ้น
อ๋อเดินต้องเดินใช่ไหมครับ
เดินครับเดิน
ไอ้ตัวที่
กี่
ขึ้นไปเดิน
มันมีหน้าภูเขา
ชั่วโมงครับพี่
น่าจะ
เอาถ้าเดินจากฝั่งแม่ลานคำเนี่ยขึ้นไปประมาณชั่วโมงกว่าขึ้นดอยนั่นนะ
อืม
ดอยสอง
ถ้าเดิน
เพราะพอ
ลูกนี่
ไม่ใช่เนี่ยสิ้น
อ๋อ
นี่สองลูกนี้ครับสองลูกนี้
ยอด
ลูกจะส่วนใหญ่เขาจะขึ้นลูกนู้นครับลูก
ที่เห็นไหม
นู้น
ไอ้ที่
ลูกที่แบบรับๆข้างบน
ลูกที่เป็นหน้าผาเฉียงเฉียง
ผาที่หน้าผาจริงๆเขาจะมองไปทางนี้
สามลูกพี่
อ๋อดำๆนั่น
แต่ฝั่งนี้เขาไม่ค่อยขึ้นกันมันขึ้นยากไอ้ตัวเนี้ยครับ
อ๋อที่เรา ตัด
อ๋อถ้าตัดนั่นไม่ใช่ครับอันนั้นเลยไปอีกมั้งครับตัดอันนั้นนี่น่าจะไม่ลานคำหรือเปล่าครับ
นู่นเหรอพุ่นอันนั้นไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นทางไม่ลานคำแล้วมั้งครับเสมิงใต้
อ๋อพี่เพชรเคยขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นแล้วครับ
พอใหม่ก็ว่าอยากไปอยู่นะพี่
เดิน
พอใหม่สะเมิงเหรอคะ
แต่ถ้า เดินจากบ้านขึ้นไปเนี่ยมันใกล้ก็จริงอ่ะแต่มันชันหน่อยมันชันหน่อย
ชัน
อ๋อแม่แรงคำนี่คือมันเชื่อมไป
เนี่ยครับภู
ไม่วางใช่ไหม
ไม่ได้ทำเนี่ยถ้าเชื่อแม่วางนี่จะขึ้นดอยหลวงครับ มีเส้นทางอยู่
อ๋อ
ไม่วางกับไม่วางทางไหนเนี่ยไม่วางนี้กับไม่วางทางนู้นอันเดียวไหม
ใช่อันเดียวกัน
อันเดียวครับมันกว้างครับแม่วางเนี่ยติดนี่แล้วก็ติดนู่น
ที่พูดถึงแม่วางใช่
ที่ไม่วางที่มีต้นไม้ที่เขาทำตรงดอกไม้เยอะนะ
ใช่ครับ
อันเดียวกันนะ
แม้กระทั่งแม่แจ่มก็ยังอยู่ตรงนี้เลยครับลองคิดดูเลยครับว่าแม่แจ่มอยู่ทั้งดอยอินทนนท์นู่นน่ะแต่ทำไมปลายเขาแลบมาอยู่ตรงเนี้ยจองยงม่อนกูเนี่ยเลยครับซื้อมาพันมาเลี้ยง
เหรอครับ ม่อนกู นู่นเหรอ
นี่ผ่านไป 2ปีแล้วอยู่บน
ที่เมื่อกี้ลูกนี่เหรอ แค่นี้เหรอ
เยี่ยมเลยครับ
อ่าใช่
รถขึ้นได้เหรอ
เดินขึ้น
รถขึ้นได้ครับ
รถขึ้นได้ครับแต่ต้องอ้อมไปทางแม่นาจร
ฝั่งนู้น
อ๋อ
ปกติที่ผมบอกหมอครับมันจะขึ้นทางนู้นนะแล้วก็อ้อมมาห้วยน้ำจางนั่นน่ะ
แล้วถ้าเราทางเส้นทางธรรมชาตินะครับพี่เราขึ้นกี่ชั่วโมงครับ
ขึ้น นี่จากหมู่8ขึ้นมันลัดขึ้นไปเลยครับ
ลากขึ้นไปเลย
ผมก็เคยลัดขึ้นไปแล้วครับเดินสำรวจเส้นทางเทรลแต่จริงๆอ่ะด้านบนสันเขาจนถึงกังหันลมนู่นนะครับจนถึง
กังหันลม
แม่แฮนน่ะมีถนนอยู่บนสันเขานะครับ
แต่มันไม่ได้พัฒนา
รถโฟร์วีลสามารถวิ่งได้ตลอดทาง
หานลมไม่เห็นนะครับพี่